ใกล้วันหยุดใครกำลังมองหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆ มานั่งทานกับครอบครัวรสชาติอร่อยมีพุงขอแนะนำที่นี่เลยเกาเหลาอากง ที่ร้านตั้งอยู่ในสวนอินทผลัมบรรยากาศหลักล้านแต่ราคาแค่หลักสิบร้านนี้เขาตกแต่งด้วยดอกไม้นานาพันธุ์แถมมีน้ำตกรายล้อมเพื่อคลายความร้อน เมนูของที่ร้านมีให้เลือกหลากหลายเริ่มต้นที่ 50 บาทเองทุกคน ถึงจะชื่อร้านเกาเหลาแต่อาหารไม่ได้มีแค่เกาเหลาอย่างเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นสารพัดต้มผัดแกงทอด ใครมาต้องลองเมนูนี้เลยส้มตำไทยหมูกรอบรสชาติส้มตำจัดจ้านเข้ากับหมูกรอบเป็นอย่างมาก เมนูแนะนำอีกอย่างที่พลาดไม่ได้เลยก็คือผัดไทยเสิร์ฟมาคู่กับหมูกรอบช่ำๆ หรืออยากทานแบบอาหารจานเดียวแอดแนะนำข้าวไก่ตะไคร้รสชาติแซ่บถึงเครื่อง อย่าลืมสั่งเกาเหลาหมูตุ๋นของทางร้านที่ตุ๋นกันมาแบบเปื่อยสุดๆ น้ำซุปกลมกล่อมอร่อย